안녕하세요 สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็เป็นวันหยุดของเรานะคะ เป็นวันเสาร์ ก็ตอนนี้ที่โรงงานก็เริ่มมีงานแล้วนะคะ ก็เลยได้ทำ โอ ที วันเสาร์เว้นเสาร์นะคะ แล้วก็เสาร์นี้ก็หยุดพอดี ก็พอดีว่า เสาร์ที่แล้วนะคะ เราทำงานเราก็เลยไม่ได้ทำคลิป แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ เราเครียดนิดหน่อยเนื่องจากว่าที่เราเคยบอกว่าช่วงนี้มี การระบาดของโคโรนาในกลุ่มแรงงานต่างชาติใช่ไหมคะ ในพื้นที่ที่เราอยู่ และทีเนี้ย รัฐบาลก็ออกประกาศมาว่าให้แรงงานต่างชาติที่อยู่ในเขตพื้นที่ ไปทำการตรวจโควิด ที่จุดตรวจแต่ละจุดในเขตที่เราอยู่นะคะ และทีเนี้ย ก็เราก็รอผลลุ้นผลตรวจด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า มันก็มีความกังวลใจถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ออกไปไหน แต่ คนเกาหลีในโรงงานเขาก็ไปกลับบ้านกันอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลย มีความกังวลใจนิดๆ แล้วก็เลยไม่มีกระจิตกระใจจะทำคลิปลงนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปลงอาทิตย์ที่แล้วนะคะ แต่ พอวันอาทิตย์ พอวันอาทิตย์ก็ ผลตรวจก็ออกมานะคะ ก็ที่เกาหลีเขาจะส่งผลตรวจโคโรนามาทางข้อความนะคะ ก็เราไปตรวจตอนวันศุกร์ตอนเย็นก็คือ ของเราอะเท่าแก่ไม่ได้พาไปนะคะ ก็คือไปกันเอง พอวันศุกร์หลังเลิกงานตอนเย็นเราก็ออกไปตรวจ ก็รอผล วันเสาร์ไม่มา ก็รู้สึกเริ่มกังวลใจอะไรเงี้ยค่ะ ก็ พากันแบบคุยกันว่าเฮ้ยเก็บเสื้อผ้ารอดีไหมวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าแต่ว่าก็พอวันอาทิตย์ก็รออีกวันนึง แล้วสุดท้ายวันอาทิตย์นะคะ เขาก็ส่งผลตรวจมาให้ ก็ผลเป็นลบนะคะ แล้วเราก็จะมีภาพบรรยากาศตอนตรวจโควิดมาให้นิดนึงนะคะ ไม่ได้ถ่ายเป็นวิดีโอไว้นะคะ ถ่ายเป็นรูปไว้ แล้วก็ ตอนนี้ก็รู้สึกโล่งใจมาแล้วนะคะ ก็ตรวจโควิดก็ผ่านแล้ว ที่เหลือก็คือต้องระมัดระวังตัวเองนะคะ ออกไปข้างนอกก็ใส่แมส พกเจลแอลกอฮอล์ประมาณนี้ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีเมนู <laughs> เมนูของกินอีกแล้วนะคะ แล้วก็ จะ มาทำขนมจีบไส้หมูนะคะ ขนมจีบไส้หมูสับ คือ เราอยากกินขนมจีบ แบบรสชาติที่เราเคยกินตอนอยู่ไทยอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่า เราอยู่เกาหลีเราก็ไม่เคยได้ทำกินเลย ทีนี้อาทิตย์ที่แล้วที่เราไป มาร์ทมาใช่ไหมคะ เราก็ไปเจอแผ่นเกี๊ยว ที่ทำขนมจีบ เราก็เลย มีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากกินขนมจีบ ฝีมือของพ่อจังอะไรเงี้ยค่ะ คือพ่อเราแต่ก่อนพ่อเคยขายขนมจีบนะคะซาลาเปาอะไรเงี้ยค่ะกับลุงกับป้า เราก็เลยได้โทรไปถามสูตรของพ่อของเรามาแล้วนะคะ ทำขนมจีบแล้วก็ อ่าเตรียมไส้เตรียมอะไรไว้แล้ว ก็เดี๋ยววันนี้ ก็จะมี สูตรเล็กน้อยเผื่อใครที่อยู่เกาหลีแล้วอยากทำขนมจีบอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีสูตร สูตรนี้เป็นสูตรของที่พ่อเราทำขายนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะ เรา เราปรุงตามรสชาติที่เราชอบอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำขนมจีบกันเลยนะคะ วันนี้ไปดูกันนะคะว่า ขนมจีบที่เราทำ กับรสชาติที่ของที่พ่อทำอ่ะมันจะเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวไปทำกันเลยนะคะ ในการทำไส้ขนมจีบนะคะส่วนผสมก็คือจะเป็นหมูบดนะคะก็จะมีมันผสมด้วยนิดหน่อยนะคะตรงนี้แล้วก็ จากนั้นก็จะเป็น รากผักชีโขลกละเอียดนะคะ ตัวรากผักชีตัวนี้นะคะจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะแล้วแต่ความชอบของเรานะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะตัวนี้ก็คือจะเป็นหอมหัวใหญ่นะคะ หอมหัวใหญ่ที่นำมาเจียวไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะนะคะเจียวพอให้มันแบบ นิ่มๆประมาณนี้นะคะแล้วก็จากนั้นก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวซอสฝาเขียวรสดีแล้วก็น้ำตาลนะคะ ในปริมาณหรือปรุงในรสชาติที่เราชอบนะคะ ก็หลังจากนั้นก็ยกออกจากเตานะคะรอจนกว่า ส่วนผสมตรงนี้จะเย็นนะคะแล้วเราถึงค่อยนำมาผสมกับหมูสับตรงนี้นะคะ นี่ก็เป็น ค่ะอันนี้ก็เป็นหน้าตาของ อ่าไส้ขนมจีบนะคะที่เราคลุกผสมส่วนผสมที่บอกไปก่อนหน้านี้ไปหมดแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำไส้ขนมจีบตัวนี้นะคะ แรปไว้นะคะแล้วก็นำไปแช่ในตู้เย็นนะคะแล้ววันพรุ่งนี้เช้านะคะเราถึงจะมาทำนะคะ ก็ เราพอเราผสมส่วนผสมทั้งหมด เข้าด้วยกันกับเนื้อหมูแล้วนะคะเราก็จะลองชิมรสชาติดูก่อนค่ะว่ารสชาติแบบ เป็นตามที่เราชอบไหมนะคะ แล้วถ้า ขาดอะไรเราก็เติมไปนะคะซีอิ๊วขาวน้ำตาลรสดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อย่าให้หวานหรือว่าเค็มมากจนเกินไปนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ในตู้เย็นหนึ่งคืนก่อนนะคะแล้วพรุ่งนี้เช้าถึงจะมาค่อยทำกันนะคะ นี่ก็เป็นแผ่นเกี๊ยวนะคะแผ่นเกี๊ยวที่เราซื้อมานะคะ
มีลืมพอทำไม
โอเคพี่ไก่ปลอดภัย Yes sir อันนี้เป็นหมูที่เรา แช่เย็นไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มการปั้นขนมจีบนะคะเราก็จะนำซึ้งนะคะมาทาน้ำมันตรง ก้นซึ้งก่อนนะคะซึ้งที่นึ่งก็ทาน้ำมันประมาณหนึ่งรอบถึงสองรอบนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ขนมจีบ ติด ตรงก้นซึ้งนึ่งนะคะตอนเวลาเรา เอาออกมานะคะ ก็เราก็จะทำการเช็ค แผ่นเกี๊ยวก่อนนะคะว่ามีราขึ้นไหมนะคะเพราะว่า มันเป็นเกี๊ยวที่แช่อยู่ในตู้เย็นนะคะเราต้องดูก่อนว่า มันจะมีราขึ้นหรือเปล่าถึงแม้ว่ามันจะยังไม่หมดอายุแต่บางห่อก็จะมีราขึ้นนะคะต้องเช็คดูให้ดีๆก่อนเพราะว่า เราไม่ได้ซื้อเกี๊ยวจากร้านสดๆอันนี้มันเป็นเกี๊ยวแช่ในตู้เย็นนะคะ การห่อเกี๊ยวขนมจีบนะคะ ก็แต่ละคนก็จะมีวิธีการห่อเกี๊ยวที่แตกต่างกันไปนะคะ ของเราถนัดวิธีนี้เพราะว่า เราเคยห่อตอนอยู่ที่ไทยแล้วก็ห่อให้พ่อเอาไปขายนะคะ ก็จะทำแบบนี้กัน เราก็เลยถนัดห่อแบบนี้มากกว่า แผ่นเกี๊ยวที่เราซื้อมาตัวนี้นะคะ มันแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ เวลาเราเอามาห่อ ใส่ไส้แล้วมันทำให้แผ่นเกี๊ยวมันขาดนะคะ ก็ ถ้าใครที่ได้ไปซื้อมาใช้ก็ในตอนที่ห่อนะคะ ก็ระวังระวังหน่อยนะคะ ว่าแผ่นเกี๊ยวมันจะขาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากห่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำขนมจีบที่เราได้นะคะ นำไปนึ่งกันนะคะ เราจะใช้เวลาในการนึ่งขนมจีบประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ และนี่ก็คือหน้าตาขนมจีบนะคะ ที่ผ่านไป ยี่สิบ นาทีนะคะ ก็สุกแล้วนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าตัวแผ่นเกี๊ยวอะค่ะ มันไม่จับตัวกับไส้ขนมจีบเลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่เราบอกค่ะว่าแผ่นเกี๊ยวมันไม่ค่อยดีนะคะ มันแช่เย็นมาค่ะ ไก่ซิม นี่ค่ะ ลองชิมลองชิม หอม บาไซอะไรยังก็ บาไซอันนั้นเลย อะไรล่ะ สูตรลับสุดยอด อืม เค็ม จิ้มเค็ม จิ้มเค็มน้อยๆน่ะ
เค็มเหรอ
เนี่ย อืม อร่อย เนี่ย มันกูมาเค็ม อ่าเป็นเหมือนกัน เหนื่อยหมดเลย อืมอร่อยจังเลย อร่อยเลยหิว มันก็จะหอมหอม
เดี๋ยวไปอย่างเงี้ยสเต็กอันอันอย่างก็เดี๋ยวไปอย่างเงี้ยแป้งทำไมก็
มันแข็งมันเป็นใจอย่างหรือไม่ไง
เดี๋ยวไปลองใจน้ำหอน
กูกินไหมคำนึงก่อน คำเล่าเลยคำเล่าเลย <laughs> รู้ได้ยังไง อืม นี่หอมเจียวหอมมาก
ถือว่าในการทำขนมจีบครั้งนี้นะคะ ประสบผลสำเร็จประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รสชาติใกล้เคียงกับที่พ่อเราเคยทำขายเลยนะคะ ก็อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน ก็ยังไงก็ขอตัวไปกินขนมจีบก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน อันนี้จะเป็นรูปในวันที่เราไปตรวจโควิดนะคะ ตัวทางซ้ายก็คือป้ายที่บอกทาง ไปตรวจโควิดนะคะ ส่วนรูปทางขวาก็จะเป็นเอกสารที่เราต้องกรอกนะคะ ก่อนยื่นให้เจ้าหน้าที่ในการตรวจโควิดค่ะ ตอนนี้ก็เป็นคนที่ไปตรวจโควิดวันที่เราไปนะคะ คือคนไปเยอะมาก เพราะเป็นช่วงเวลาหลังเลิกงานด้วยนะคะ ตอนตรวจโควิดใช้เวลาไม่นานนะคะ สวอปเชื้อที่จมูกแล้วก็ปากแป๊บเดียวเองนะคะ ก็เสร็จแล้วกลับบ้านได้เลยค่ะ